อ่ะสวัสดีครับ ช่องก้องซิ่ง เรามาอยู่กับคูโบต้าห้าศูนย์ หนึ่งแปด เอาเมื่อนี้บอลนี่ จากรถครับอยู่นี่
ห้าสิบครับ
ห้าสิบบอก หลอกงานดินเลยเนาะ นี่
โอ้ครับ
โอ้ฟู่ฟู่เลยวะ โอ้แจ๋วเลย โอ้
ช่างพง
สั่งพงวะ เบิกกองครับ เลดเลย มาพร้อมสุดเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ เอลห้าศูนย์ ดันดินครับเกิดมาดันดินมานี่ ทีมงานอย่างนอกครับนี่
อ่อนบัตรก่อสร้าง
ออนบัตรก่อสร้างนะครับ อยู่กับทีมงานออนบัตรก่อสร้าง เป็นถมที่ครับมันโอ้มีหลอกห้องหนองนาน้ำตัวนี้ มันหลอกหนองนาน้ำบ้า โอ้มันหลอกคลองนะมัน โคกหนองนาโอ้เฮ้ยโคกหนองนาพร้อม โครงการเลี้ยงปลาผู้ดีนี่ครับ อยู่ใส่นอกครับทีมงาน โอ้วันกล้วยนะ โอ้บนรถไถตัวแรงครับ ฟู่ฟู่ฟู่เลยเราอะ พุงเท่านั้น ผมติดตั้งบ่ครับนี่เพื่อนเอามาให้ติดตั้งให้บ่
ตั้งเองครับ
โอ้ต้องสร้างมาติดตั้งเอง มาแล้วครับเจ้าฮีโน่ห้าร้อย มาดูครับมาดำ ฮีโน่ห้าร้อย ทีมงานนี่มีแต่ฮีโน่อย่างเดียวเลยครับ อ่าอย่าไป ทำแบบเบาๆครับ เมนูห้าร้อยโอ้ นี่จะรถห้างเลยครับทีมงาน อ่ะ แล้วครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับ เป็นกำลังใจที่ทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ